بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งทุกท่านท่านครับ ชัยฏอนเนี่ยเป็นศัตรูตัวฉกาจ <coughs> ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแจ้งเราท่านทุกคนครับอินนัชชัยฏอนละกุมอะดูวุมมุบีนแท้จริงชัยฏอนเนี่ยมารร้ายเนี่ยมันเป็นศัตรูที่ชัดเจนกับพวกท่าน นั้นความเลวร้ายความวิบัติต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นกับเราส่วนหนึ่งก็คือเป็นปัจจัยภายนอกที่มาจากชัยฏอน หน้าที่ของชัยฏอนก็คือ มันจะทำยังไงที่มันจะทำให้เรานั้นไปอยู่กับมันในนรกยะฮันนัมให้ได้สร้างความเสียหายสร้างความวิบัติให้กับเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ นะครับแล้วก็มันตั้งปณิธานอันแน่วแน่และมันขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่มันถูกสาปพี่น้องครับ มันขอว่ามันจะขอล่อลวงมนุษย์ทั้งหมดเลยละอูวีอันนะฮุมอัจมะอีน ฉันขอ ล่อลวง บรรดามนุษย์ทั้งหมด ที่เป็นลูกหลานของนบีอาดัม มันโกรธไหมมันไม่ต้องการให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้รับความดีได้รับความสำเร็จนะครับ แต่ ความพิเศษหนึ่งอย่างพี่น้องครับ ความพิเศษหนึ่งอย่างที่ชัยฏอนเนี่ย มันไม่สามารถที่จะล่อลวง บุคคลที่มีลักษณะต่อไปนี้ ทั้งหมดเลยทุกคนพี่น้องครับมันสามารถที่จะล่อลวงได้ ทุกคนคนไม่ว่าจะมีคนที่มีความรู้ครับคนที่มีอีหม่านนะครับมันก็ล่อลวงได้อย่าไปเข้าใจว่าคนที่มีอีหม่านและมีความรู้โดยทั่วๆไปแล้วนั้น ไม่ตกเป็นเหยื่อของชัยฏอนซึ่งเราก็จะเห็นบางครั้งนะผู้รู้ครับก็อาจจะเป็นชัยฏอนในร่างมนุษย์ด้วยซ้ำไปเพราะว่าตกเป็นเหยื่อของมันใช่ไหมครับ ตอนนี้ประเด็นสำคัญไปน้องครับแล้วชัยฏอนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะล่อลวงใครได้ ไม่สามารถที่จะล่อลวงใครได้ แล้วกุรอานก็จะกล่าวต่อมาครับ อิลลาอิบาดะกะมินฮุมมุคลอซีนนอกจากบ่าวของท่านที่มีความอิคลาสเท่านั้น บ่าวของท่านที่มีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจในการอิบาดะห์ในการสักการะกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชัยฏอนทำอะไรไม่ได้ นั่นเป็นความพิเศษ ความพิเศษคุณค่าของอิคลาส ที่มีความพิเศษเหนือกว่าอิบาดะห์อื่นๆความดีอื่นๆ เพราะชัยฏอนทำอะไรไม่ได้ชัยฏอนล่อลวงคนที่มีความอิคลาสทำอะไรก็ตามที่เขามีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์ชัยฏอนเข้ามาครอบงำไม่ได้มีอิทธิพลเหนือเข้าไม่ได้ไม่สามารถที่จะมาหลอกล่อให้เขาหลุดกรอบหลักการศาสนาได้โอ้โหพี่น้องครับ มันเป็นความยิ่งใหญ่มันเป็นสิ่งที่บ่งชี้กับเราถึงความยิ่งใหญ่ความอิคลาส ด้วยกับสิ่งนี้เราพอที่จะเห็นแล้วไหมฮะว่าความอิคลาสมีความแตกต่างกับอิบาดะห์อื่นๆอย่างไร สิทธิพิเศษพี่น้องครับ ชัยฏอนไม่สามารถที่จะล่อลวงหลอกล่อสร้างความเสียหายสร้างความระส่ำระสายให้กับคนที่มีความอิคลาส เพราะอิคลาสคือหัวใจของการอิบาดะห์ อิคลาสคือหัวใจของเตาฮีด ของการศรัทธากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นถ้าหากว่าบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามพี่น้องครับที่เขาบรรลุถึงความอิคลาส ครับบรรลุถึงความอิคลาสอิคลาสนะครับที่มีอยู่นั้นเกิดขึ้นในหัวใจของเขาไม่ใช่เพียงแค่ลิ้นอย่างเดียว แต่ในหัวใจของเขานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจ ครับเขาตะจรีดุลอิบาดะห์อันชะวาอิบ ให้หัวใจของเขานั้นมีอิบาดะห์ในการตะกอรุบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวเลยบะอีดันอันชะวาอิบห่างไกล จากสิ่งสกปรกโสมมต่างๆที่เข้ามาสอดแทรก เรื่องของดุนยาเรื่องของเกียรติเรื่องของตำแหน่งเรื่องของลาภยศสรรเสริญผลประโยชน์ใดๆก็ตาม ครับสิ่งนี้ขจัดออกไปมันทำให้เขามีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจนั้นด้วยความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจนี่เองพี่น้องครับที่เป็นปัจจัยสำคัญเป็นปัจจัยสำคัญที่จะรักษาอามานอิบาดะห์ของเราที่เราได้ทำเสนอแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องครับถ้าหากว่าความดีที่เราทำเป็นภูเขาเหล่ากาเลย ละหมาดเราบวชเราซะกาตเราอ่านกุรอานเราช่วยเหลือผู้คน เราแชร์เราไลฟ์สดครับมากมายมหาศาล แต่ปรากฏว่าวันสุดท้ายเลยนั้นมันหายไปในพริบตา มันหายไปในพริบตาเหมือนที่ปราสาทสร้างด้วยกับทรายในทะเลครับสวยงามมาก เสร็จแล้วพายุทะเลทรายนั้นพัดพังไปทั้งหมดเลย ไม่ได้อะไรเลย กลายเป็นผุยผงอย่างเดียว นั่นคืออะไรจะเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่เราจะต้องใส่ใจก่อนที่เราจะทำอามานอิบาดะห์ก่อนที่จะทำสิ่งใดก็ตามก่อนที่จะเรียนรู้สิ่งใดก็ตาม ว่าอิบาดะห์ นั้นๆความดีนั้นๆทำอย่างไร มีรายละเอียดอย่างไรอันนี้เป็นประเด็นรองแต่สิ่งแรกที่เราจะต้อง ไขว่คว้าและจะต้องให้ความสำคัญและต้องบรรลุถึงให้ได้คือเราทำเพื่อใคร ทำเพื่อใครพี่น้องครับที่เมื่อวานเราก็คุยกันใช่ไหมครับว่ามันเป็นคำถามที่พลิกชีวิตเราได้เป็นคำถามที่สามารถที่จะปกปักรักษาอามานอิบาดะห์ที่เราทำอันหวงแหนที่เราได้เสียสละที่เราเหน็ดเหนื่อยในการทำอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องครับมันจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในลำดับต้นๆที่ผมและพี่น้องทุกคนเลยจะต้องใส่ใจสิ่งนี้นะครับเราทำอามานอิบาดะห์เนี่ยดีแล้วพี่น้องครับเราออกเราทำทานเราทำซอดาเกาะห์เราไลฟ์เราแชร์และแบ่งปันสิ่งที่ดีๆดีอยู่แล้ว แต่ขอว่าให้ใส่เนี่ยเข้าไปพี่น้องครับใส่ความอิคลาสเข้าไปให้มันมั่น ให้มันมั่น เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺงานชิ้นนี้สิ่งที่ข้าพระองค์ทำที่เราทำชิ้นนี้นั้นเพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺเพื่อเป็นเสบียงในอาคิเราะห์เพื่อให้เราได้เข้าสวรรค์เพื่อให้เราได้ห่างไกลจากนรกคิดแบบนี้ให้เต็มๆในสิ่งที่เป็นความดี ต้องใส่สิ่งนี้เข้าไปพี่น้องครับมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างในชีวิตเป็นสิ่งที่รักษาอามัลอิบาดะห์ที่เราได้ทำพี่น้องครับเพราะว่าชัยฏอนนะครับไม่สามารถที่จะมาครอบงำเราได้ ไม่สามารถที่มาสร้างความเสียหายให้กับอามัลอิบาดะห์เราได้ ไม่ทำให้เราเขวเราจะเห็นในองค์กรต่างๆนานาหรือแม้แต่ ในวงการผู้รู้ก็ตามพี่น้องครับ ที่ในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นมากมายนะครับในฟิตนะห์ในความระส่ำระสายที่เกิดขึ้นอะไรเป็นปัจจัยสำคัญครับอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ในแวดวงแม้แต่แวดวงผู้รู้ นะครับแวดวงองค์กรที่ทำงานศาสนา มีความระส่ำระสายมีความเห็นต่างและนำมาซึ่งความแตกแยกการแสดงออกถึงความ แสดงออกถึงความเป็นศัตรูซึ่งกันและกันไม่มีความเป็นมิตรไม่มีความรักกันไม่มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรเป็นปัจจัยสำคัญท่านที่ถามว่าเขารู้ไหมครับรู้บุคคลที่เหล่านั้นเป็นผู้รู้ บุคคลเหล่านั้นเป็นบุคคลที่ <coughs> เป็นคนถามว่ามีอีหม่านไหมครับมีอีหม่านแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไปฮะสิ่งที่ขาดไป คือเรื่องนี้ฮะเรื่องความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจ นั้นความบริสุทธิ์ใจจึงถือว่ามันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่าง เป็นอัญมณีเป็นอิบาดะห์ ที่มีความพิเศษ เป็นอิบาดะห์เป็นการทำความดีเป็นปัจจัยสำคัญที่จะรักษาอามัลอิบาดะห์เราได้ ดังนั้นหน้าที่ของผมของท่านต้องพยายามครับต้องพยายามศึกษาเรื่องของความอิคลาสเรื่องความอิคลาสนะครับทำอย่างไรที่จะเรียกความอิคลาสเรามานะครับสิ่งที่เราดีดีอยู่แล้วแต่ความอิคลาสนั้นจะเป็นตัวส่งเสริมให้สิ่งที่เราดีอยู่แล้วนั้นดียิ่งขึ้นและรักษาความดีนี้ไปมันจึงเป็นปัจจัยสำคัญนั้นวันนี้พี่น้องครับในประเด็นสำคัญที่ผมนำเสนอในวันนี้นั้นความอิคลาส ที่มีความโดดเด่นมีความแตกต่างนั่นคืออิคลาส เป็นสิ่งที่ชัยฏอนกลัวชัยฏอนนั้นไม่สามารถที่จะมาทำอะไรคนที่มีความอิคลาสได้ดังนั้นถ้าหากว่าเราต้องการที่จะรักษาตนเองให้รอดพ้นจากชัยฏอนพี่น้องครับอิคลาสเป็นคำตอบที่ดีที่สุดและอิคลาสเป็นคำตอบที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้รักษาอามานอิบาดะห์ที่เราทำเอาไว้และยิ่งไปกว่านั้นความอิคลาสยังเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างและเป็นสิ่งที่มุฎออัฟเพิ่มพูนในการอิบาดะห์ที่เราทำณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้ผมนะครับขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับเป็นบุคคลหนึ่งครับที่มีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์